วันนี้จะมาเปลี่ยนกากบาทเพลากลางรถนะอันนี้เป็นวีโก้นะกับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งบางรุ่นก็จะมี สองตัวมั่งสามตัวมั่งแต่รุ่นนี้มี3ตัวเนาะ1 2แล้วก็3นี่นะ ถ้ามีขับ4ก็จะมีอีก2ตัวข้างหน้าอีกนะขับ4แต่วันนี้คือเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยเห็นอาการไหมเห็นรูปไหมเนี่ย ครับมันแตกนะทำให้มันมีช่องว่างในการกระพือนะ อาการมันก็เริ่มแรกก็จะเป็นคล้ายๆกับเริ่มแรกเลยนะ เหมือนเข้าเกียร์ดังตึกนิดนึงนะแต่ถ้ามันสึกหรือมันแตกเนี่ยพอขับไปปั๊บเนี่ยมีช่วงจังหวะหนึ่งอาจจะเป็นช่วงผ่อน มันก็จะกระพือเหมือนเราวิ่งรถเหยียบสีบนถนนนะ อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีช่องว่างนะปกติมันจะหมุนจะเป็นวงกลมนะทีนี้พอมีช่องว่างปั๊บมันก็จะมี ระยะลนอยู่นิดนึงมันทำให้กระพือนะอันนี้ก็หาอยู่พักหนึ่งนะ ของคือปกติถ้ามันเป็นตัวหนึ่งก็ให้เปลี่ยน ทั้งเส้นนะอย่างรุ่นนี้มี3ตัวก็เปลี่ยนทั้งเส้นนะวันนี้เวลาไม่พอก็เปลี่ยนตัวที่เป็นก่อนนะ ครับในนี้ตัวที่มันดีคือยังไงเนี่ย <coughs> Universal ยี่ห้อมันนะมิสุบะ ตัวนี้เป็นมิสุบะแต่ว่าของ GMB ก็มีนะ รุ่นมันจะมี2แบบนะมี2แบบคือหมายว่าอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น กิ๊บล็อกคนละด้านเนาะ แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะ เป็นกิ๊บล็อกด้านใน กิ๊บล็อกนี่ก็จะมาอยู่ด้านนี้นะ เป็นบางรุ่นก็จะกิ๊บล็อกอยู่ด้านนอกนะก็สังเกตดู นี่อย่างนี้ลูกปืนที่มันแตกคือมันเป็นอยู่งี้นี่ ลูกปืนที่มันแตกนะอันนี้คือตัวสมบูรณ์นะของใหม่ ยี่ห้อตัวอะไรนะมิสุบะนี่ก็อันนี้ก็ซื้อมาตีตรา350 บาท ก็ ถือว่าไม่แพงนะ เลือกให้ตรงรุ่นนะ คือปกติส่วนใหญ่ก็จะใช้คล้ายๆกันแหละ แต่ดูเขาว่าเขาใช้รุ่นไหนบ้างนั่นเองนะต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนแต่เรื่องถอดนี่ก็อาจจะลองดูจากคลิปของท่านอื่นๆแล้วกันเนาะ ครับแค่นี้ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนไป